แม่ก็เพื่อนใหม่แล้วพูดดีเชียว
เออน่าเดี๋ยวฉันขอใช้ก่อนแล้วเธอค่อยใช้
ไม่ให้ ก็ได้วะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเพื่อนเก่าปะทะเพื่อนใหม่นะคะเพื่อนๆคิดว่าสองอย่างนี้อันไหนดีกว่าคะและแต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยแต่ เราก็ขอฝากแฟนเพจนะคะแฟนเพจของบัวก็ทางนี้เลยค่ะส่วนช่องทางของ YouTube ก็และก็ ไอ จี กับ TikTok นะคะก็จะเป็นชื่อเดียวกันเลยค่ะก็คือชื่อใยบัว .ff ค่ะ Y A I B O U R ก็แค่นี้แหละค่ะถ้ากดหมดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
เพื่อนเก่า
เพื่อนใหม่
เพื่อนเก่า
ทักทาย
เฮ้ยพาย
เอาดี เอ้ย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 สวัสดี นี่ทำกันบ้านอยู่ทำอะไรยังนี่ยากมากเลย
เพื่อนใหม่
ทักทาย
เอ้าเพื่อนใหม่ทักทายสักหน่อย เอ้าใบปอ
อะไรเหรอ
เอ้าเป็นไงบ้างมาโรงเรียนเร็วจังเลย
อืมก็ปกตินะเราก็มาโรงเรียนปกติอยู่แล้วนี่
แม่ก็เพื่อนใหม่แล้วพูดดีเชียว เพื่อนเก่า
ยืมของ
เถอะวะยางลบก็ไม่มี อืมพายมีงั้นเราไปยืมของพายมาใช้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยของเราเอามาเรายังลบไม่เสร็จเลย
เฮ้ยก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ยืมนิดยืมหน่อยไม่ต้องขอกันก็ได้
แต่ฉันยังใช้ไม่เสร็จเลย
เออน่าเดี๋ยวฉันขอใช้ก่อนแล้วเธอค่อยใช้
เพื่อนใหม่
ยืมของ
โถ่ปากกาก็ไม่มีมีแต่สีกับดินสอ ลองยืมพายดีกว่าทั้งนั้นพาย พาย
เอ๊ะ
มีปากกาไหมขอยืมหน่อย
ไม่ให้
เออจำไว้ งั้นยืมของไม้ปอก็ได้ เธอเธอ
หืมอะไรเหรอ
เราขอยืมปากกาหน่อย
อืมได้สิเอาคืนมาด้วยนะ
โอเค
เพื่อนเก่า
แอบกินขนมในห้อง
เราก็จะมาจดคำศัพท์เกี่ยวกับคำนาม การกระทำอ่ะสามารถเป็นคำนามคำนามได้เหมือนกันก็อย่างเช่นสวิงส้มแค่ใส่
หิวจังเลย
ing เข้าไปมันก็จะกลายเป็นคำนาม
ครูครับนอนหนูไม่อยู่ครับครู
เรื่องครู ก็ง่ายๆนะคะของตามนี้เลยนะคะ
ไป
อะไร
ขอกินขนมไม่ดีกินไม่ได้
ไม่ใช่
ครูครับ
มีอะไรกัน
เปล่าค่ะครูเขาถามว่าจะพักตอนไหนอะค่ะ
พักตอนเที่ยงไง
ก็ได้วะเอาไป
เพื่อนใหม่
แอบกินขนมในห้อง
มันก็มีเยอะแยะมากครูจะเขียนให้หมดทุกอย่าง
โอ้ยหิวจังเลยอยากกินขนมอ่ะ แอบกินขนมดีกว่า ปิดตะกร้าก่อน
เฮ้ย ใบปอแอบกินขนมนี่ครูคะ
เธอจะทำอะไรเธอจะฟ้องครูเหรอว่าไปปอกินขนมในห้องอ่ะ
ก็ใช่สิมันผิดกฎของห้องนะ
ทีเธอยังกินได้เลยทำไมเธอไม่ให้เพื่อนกินบ้าง
แล้วไงเราจะฟ้อง ครูคะ ปะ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 
งั้นก็นั่งลงแล้วก็จดคำศัพท์พวกนี้ด้วย
ค่ะ เพื่อนเก่า
ของหาย
เฮ้ย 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 ไม่มีอ่ะ เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ เอ๊ะหายไปไหนเนี่ย ทุกคนหนังสือเราหายช่วยหาหน่อยสิ
อืมได้สิ อาจจะอยู่ในใต้โต๊ะเราก็ได้
นี่เห็นหนังสือเราบ้างหรือเปล่าเนี่ย
หนังสืออะไรของเธอไม่เห็นเลย
ก็หนังสือในกระเป๋าแล้วไงมันหายไปเนี่ย
ก็อยู่ในกระเป๋าเธอเธอมาถามเรามันอยู่ที่เราได้ไง
ก็เผื่อเธอเอาไปแอบไง
โธ่พายเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อนุบาลเราจะทำแบบนี้ได้ไง
ไม่ทำก็ดีไป
เพื่อนใหม่
ของหาย
เฮ้ยปิกาจูเราหาย ทุกคนใครเห็นปิกาจูเราบ้าง
ปิกาจูในห้องเรามีปิกาจูด้วยเหรอเพิ่งรู้
ไม่ใช่หมายถึงกล่องดินสอเราอะเป็นรูปภาพใช่
ลูกปิกาจู ไม่เห็นน่ะอ่านหนังสืออยู่เนี่ย
ไตตันช่วยเราหาหน่อย
อะไรหานะพูดใหม่สิ
ก็กล่องดินสอปิกาจูของเราไง
เราว่าเรารู้แน่เดี๋ยวเราช่วยหาเอง เราคิดว่านะการบอกดินสอเธอมันจะอยู่ในโต๊ะเนี่ย
หรองั้นเดี๋ยวเราลองหาดูนะ เฮ้ยนี่ไง เอ้ยปิกาจูคิดถึงจัง
เพื่อนเก่า
ลอกข้อสอบ
อ่ะวันนี้ครูจะแจกข้อสอบและกระดาษคำตอบให้นะ ทำให้ดีๆล่ะห้ามลอกกันโอเคไหม
ค่ะค่ะคุณครู
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มทำได้ค่ะ
อะไรวะทำไมที่ออกไม่ได้อ่านเนี่ย พึ่งพายแล้วแหละงานนี้ พายพายพาย
อะไร อะไร
ทำไงเนี่ยทำไม่เป็น
ก็คงไม่ให้ลอกนี่นา
นะนะขอโลกหน่อย
เอ้ยก็ได้นี่เห็นว่าเป็นเพื่อนเก่าตั้งแต่อนุบาลนะเนี่ย
ตอบหนึ่งเหรอกอไก่ใช่ไหม
อย่าคิดว่าคุณไม่เห็นนะ
เพื่อนใหม่
ลอกข้อสอบ
ข้อนี้ทำไงเนี่ย ทำไม่ได้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไม่ได้เลย
เด็กมันทำไม่ได้เหรอ นี่ต้องโชว์ความเทพของเราซะแล้ว
อะไรเรากำลังสอบอยู่
ทำไม่ได้เหรอเราบอกให้เอาไหม
เธอจะบอกเราจริงๆเหรอ ก็ได้ขอบใจนะ แล้วข้อสิบตอบอะไรเหรอ มันยากมากเลย
สามตอบสาม
เฮ้ย
ข้อหนึ่ง
เพื่อนเก่า
เมื่อครูชื่นชม
อาครูประกาศผลสอบนะคะ เด็กหญิงพายได้เต็ม สามสิบ คะแนนเต็ม
อืมได้เต็มอ่ะ อืม
เพื่อนใหม่
เมื่อครูชื่นชม
อ่ะคะแนนคนต่อไปนะได้รองท็อปเก่งเหมือนกันนะใบปอได้ ยี่สิบเก้า เต็ม สามสิบ
โอ้ รออะไรเพื่อนๆตบมือดิ
ตบมือทำไมไม่ได้สามติดเต็มเท่าไหร่
เอาตบมือให้เพื่อนสิ
เป็นผมบ้างครู
เพื่อนเก่า
กินข้าว
ไททันกินข้าวด้วยกันไหม
อืม ไม่อ่ะเธอไปกินก่อนเลย
แปลกแฮะทำไมวันนี้ไม่กินข้าวกับเราเนี่ย เอ้าไททันในเธอบอกเธอไม่อยากนั่งกินข้าวกับเราไงแล้วเธอมานั่งที่เดิมทำไมล่ะ
เราไม่ได้มารอเธอสักหน่อย
แล้วเธอมารอใครล่ะ
เดี๋ยวก็รู้เอง
เพื่อนใหม่
กินข้าว
มันนี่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 
เอ้าปอเหรอ
ใช่ทำไมเหรอ จะเป็นใครล่ะ
ไม่ปอหิวหรือยัง
อืมเราก็หิวแล้วนะ แต่เราไม่กล้าไปอ่ะ
นี่ไงเอาของเราไปกินก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปหยิบใหม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เออดีเด็กใหม่ล่ะ เพื่อนใหม่ไงช่วยเขาหน่อย
เพื่อนเก่า
กลับบ้าน
เฮ้ย ไททันเธอมารอเราใช่ไหม
ไม่นะเราไม่ได้มารอเธอ
อ้าวทำไมล่ะอ้าวก็เห็นทุกวันอะเรากลับบ้านพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
แต่วันนี้เราคงพาเธอกลับบ้านด้วยไม่ได้อะ
แล้วทำไมล่ะเห็นทุกวันยังพาเรากลับบ้านได้เลย เย้ ไม่เป็นไรหรอกถ้างั้นเราเดินกลับบ้านเองก็ได้
เพื่อนใหม่
กลับบ้าน
หนักใจพายจังต้องเดินกลับบ้านเองคนเดียวสงสัยเป็นเพราะเราแน่ๆเลยเราเป็นเพื่อนใหม่ส่วนพายกับไตตันก็เป็นเพื่อนเก่าทะเลาะกัน อ้าวไตตันรอใครอยู่หรอ
ก็รอเธอไง
แล้วรอเราทำไม
ก็เราจะพาเธอไปส่งที่บ้านไง
อืมแล้วทุกวันเธอกลับบ้านกับใครล่ะ
เรากลับบ้านกับพาย
แล้ววันนี้ทำไมถึงไม่ให้พายกลับบ้านกับเธอด้วยล่ะ
อ้าวก็เราจะไปส่งเธอแทนไงพายส่งมาเยอะแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรากลับบ้านเองก็ได้เราจำซอยของตัวเองได้
ทำไมหรอ เธอรังเกียจเราหรอเราจะไปส่งเธอไงเนี่ยเธอเป็นเด็กใหม่เธออาจจะไม่คุ้นทางแถวนี้
เอาน่าไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอกเดี๋ยวเรากลับบ้านเองได้
ไม่ปอเธอแปลกๆนะทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะ
เอาเอาจริงๆนะไตต้าเราอะเห็นเธอไล่พายกลับบ้านไปคนเดียวแล้วเราเห็นเต็มๆตาด้วย
เธอเห็นด้วยเหรอ
เห็นสิทำไมจะไม่เห็นนะฉันมีตานะเอาเข้าจริงอะเธอไม่ควรทำกับพายนะพายอะเป็นเพื่อนเก่าของเธอตั้งแต่อนุบาลแล้วเราเป็นเพื่อนใหม่ไม่ต้องเอาเอาอกเอาใจเรามากหรอกเดี๋ยวเราปรับตัวเข้ากับสังคมเองเธอควรจะแคร์ความรู้สึกของพายบ้างนะไม่ใช่ว่าจะมาแคร์เราอยู่คนเดียว
เออก็จริงงั้นเธอกลับกับล้อแหละเดี๋ยวเราไปรับพายตรงนู้นเอง พายพายกลับบ้านด้วยกันไหม
ไหนว่าจะไม่พาเรากลับบ้านไง
นี่ไงก็กลับด้วยกันทั้งหมดเลยพวกเราอ่ะเพื่อนกันไม่ว่าเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่อ่ะเพื่อนพวกเราเป็นเพื่อนกัน
ไตตันเราขอบคุณมากเลยนะที่ยังแคร์ความรู้สึกเรา
เฮ้ย ก่อนแล้วนะ
จะไปแล้ว
เปลี่ยนชุด
เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนสนุกกันไหมคะก็ขอบอกเพื่อนอย่างหนึ่งนะคะว่าเพื่อนเก่ากับเพื่อนใหม่นั้น มันก็ไม่สำคัญหรอกค่ะว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่เพราะยังไงคะพวกเขาก็เป็นเพื่อนเราอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะแสดงพฤติกรรมอย่างให้กับเขาอย่างเท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยแล้วก็ส่วนช่องทางของ YouTube ก็ทางนี้ Facebook ก็ทางนี้ส่วน TikTok กับ ไอ จี ก็จะเป็นชื่อเดียวกันค่ะคือชื่อ yaibour dot ff ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย